กดปุ่มติดตามหน้าช่องนะคะ และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันนะคะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มินนะ จะพากลับบ้านด้วยกันเลย ตอนนี้มันอยู่หัวลำโพงนะคะ รถไฟนะคะ ออก7:30ก็รอรถไฟ รถไฟออกแล้ว มุ่งหน้าสู่ตะพานหินนะคะ จังหวัดพิจิตรนะ โอเค กลับบ้านด้วยกันเลย น้องซูชิไม่ได้กลับกับพี่มินเนาะ ก็เลย ตุนอาหารไว้ให้น้องซูชิเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงกันนะ น้ำ2ขวดอาหาร3ถ้วย พอๆกับการกลับมานะ
โอเคค่ะ ตอนนี้พี่นินนั่งรถออกมาแล้วนะ ก็มีทุ่งหญ้าทุ่งนานะ นั่งมาได้สักพักนะคะ เดี๋ยวพี่มินเก็บภาพบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆเนาะ โอเค ตอนนี้มีทุ่งนาแล้ว ท้องฟ้าสดใสมาก ดูท้องฟ้า ฟ้าขาวก้อนเมฆปุย พี่มินเก็บภาพบรรยากาศให้ชมเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะพี่มินเลยบางปะอินมาแล้วนะคะกำลังเข้าสู่ตัวจังหวัดอยุธยา อยุธยานะเขาก็จะมีของเก่านะคะ โบราณสถาน น้องคนไหนเคยมาเที่ยวนะ คอมเมนต์คุยกับพี่มินได้นะคะ นี่นะท้องฟ้าสดใสมากในเช้าวันที่ 31 สิ้นปีอย่างนี้นะคะ แล้วน้องเดินทางไปไหนกันบ้าง คอมเมนต์คุยกับพี่มินได้นะ โอเคค่ะดูบรรยากาศบ้านเรือนสิ อยุธยาของแท้เลย ใครเคยมาเที่ยวบ้างคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขณะนี้ต่อไปอยุธยา นี่นะพี่มินเข้าถึงสถานีอยุธยาแล้ว ไอพี่มินยังไม่เห็นป้ายอยุธยาเลย นี่นะ รถไฟจอดแล้วนี่นะคะ อยุธยา ใครเคยมาอยุธยาบ้าง คอมเมนต์คุยกับพี่มินได้นะ ก็นั่งรถมาเกือบ2ชั่วโมงแล้วนะ ถึงอยุธยาเวลา 9:25 น.นะคะ อยุธยาแล้ว ก็ คนเยอะมากนะคะบางคนกลับปีใหม่กัน เดี๋ยวดูสถานีต่อไปกัน
โอเคค่ะ ตอนนี้พี่มินเข้าสู่จังหวัดลพบุรีแล้วนะ พี่มินเก็บตกภาพสวยๆมาฝากกันนะคะ นี่ลพบุรี ลพบุรีมันคือน้องลิงนะคะ แต่ไม่รู้ว่าพี่มินจะเจอน้องลิงหรือเปล่านะ
อันนี้พี่มินอยู่วัดช่องแคนะคะโอ้มีแต่ภูเขา เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกัน
มินเก็บภาพภูเขามาฝากกัน ตอนนี้พี่มินก็น่าจะครึ่งทางแล้วเนาะกับการนั่งรถไฟกลับบ้านที่ตะพานหินนะคะ พี่มินเก็บภาพบรรยากาศให้น้องๆดูกันนะ นี่ถึงนี่แล้วค่ะ ตาคีบ้านตาคีแล้ว
โอเคค่ะ นี่พี่มินเข้าเขตตะพานหินแล้วนะ เย้ถึงแล้วตะพานหินนั่งรถไฟมาประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ